สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับ <coughs> ท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะคะกับหมอฝนค่ะ
น้องซีมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวันจันทร์นะเป็นเช้าวัน <coughs> หลังทำบุญ
อืม
นะงานลุงไผ่นะท่านผู้ชมนะก็เรียกว่า
ค่ะ
จบไปอีก ในการทำบุญถึงบุพการีถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติผู้ใหญ่นะท่านผู้ชมนะเพราะว่า
ค่ะ
เมื่อวานนี้ที่ไปพิจิตรท่านผู้ชม โอ้โห ต้องบอกงี้ฝนไม่ตกนะ
อืม
บางคนบอกว่าอุ้ยไม่ได้ไปร่วมงานเพราะอะไรไหม
กลัวฝนตก
กลัวฝนตกกลัวฝนตกแต่ฝนไม่ตกนะท่านผู้ชม
ค่ะ
เขาบอกว่า
ก็อย่างที่บอกไว้ไง
ที่อะไรนะพี่ชาย
ค่ะ
ไปบนบานขอเอาไว้อะนะ
ค่ะที่
หลวงปู
ต้องไป อุบล่
ศรีสุทโธ
ค่ะ
<coughs> คำชะโนดใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมถ้าเกิดบนบานแล้วแม่นขนาดนี้เนี่ยนะ ทำไมไม่ขอหวยมาด้วย
มันก็ต้องมีคนที่ถูกและคนที่ไม่ถูกถ้าหากว่าใครไปแล้วถูกหมดเนี่ย
ไม่ซื้อลอตเตอรี่มาเลยล่ะนะ
ไม่ใช่คือแต่ละคนก็ซื้อลอตเตอรี่ที่ไม่เหมือนกัน ถ้าหากว่าไปแล้วถูกหมดแสดงว่า โอ้โหอิทธิฤทธิ์ทำระบบรวนอะ
อิทธิฤทธิ์ทำระบบลวน
อ่าค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยนอกจากไปแล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมคนอื่นไปแล้วเขาถูกลอตเตอรี่ทำไมฉันไปแล้วฉันไม่ถูกก็ต้องนึกด้วยว่าเฮ้ยบุญเก่ามีไหมบุญใหม่ทำไว้พอมากแค่ไหน
ค่ะ
คนที่เขาถูกเขาอาจจะ ทำบุญเอาไว้เยอะแล้วเขาก็ชดใช้กรรมโดยการเล่นในแต่ละงวดเนี่ยเยอะแล้วถูกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเขาเรียกว่าชดใช้กรรมเลยเหรอ
นะ ค่ะนะเขาก็เลยแบบว่ามีโอกาสในการที่จะถูกแต่บางคนบอกทำบุญเอาไว้เยอะนะแต่ว่ากรรมเก่ายังไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้ซื้อไม่ค่อยได้แทง
กรรมเก่ามันมีเยอะกว่า
กรรมมันยังมีอยู่มันก็ต้องเล่นไปหลายๆงวดเรื่อยๆก่อนนะคะเพิ่มปริมาณไปก่อนนะคะใช้เวรใช้กรรมให้เสร็จเดี๋ยวก็อาจจะถูกก็ได้
แบบนี้ซีมาก็น่าจะกรรมเยอะสิ
กรรมไม่ปล่อยเลยอะนะฮะ
<laughs> น่าจะกรรมเยอะใช่ไหม
ใช่นะฮะ
ถึงแบบขนาดรู้เบอร์รู้อะไรยังไม่ถูกสักทีเลยนะ
ไม่ถูกสักที เคลื่อนหมด
เคลื่อนหมดนะ
นะ
ท่านผู้ชม
เห็นเขาบอกว่าวันที่1เนี่ยมันวันเสาร์ วันเสาร์ชอบออกเลขเบิ้ล00112399ซื้อไปเลย
เอ้ยเห็นเลขรถนายกอดีตนายกทักษิณยัง
นี่นะฮะ
น่า
นั่นไง มันไม่ง่ายมันไม่ยาก เนี่ยเปิดไปอีกช่องแชทหนึ่งก็เจอแล้ว
ท่านผู้ชมแต่ก็วันนี้ก็เอาขึ้นมานะขึ้นบนรายการมาให้กับทุกท่าน
ค่ะ
เห็นกันแล้วนะท่านผู้ชมไม่รู้ออกหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าเลขนายกทักษิณรอบนี้ไม่ค่อยปังเท่าไหร่หรือว่า ยังเพิ่งกลับเข้ามาถึงในประเทศเราได้ไม่นาน
ใครบอกไม่ค่อยปังเห็นมีคนไปเตรียมแทงกันแล้ว
นะ ก็ถึงแม้ว่าจะไม่ถูกแต่มันก็คือแรงบันดาลใจไงสิมา
ปังยังไงก็ปังเพราะว่าบางสำนักนี่เขียนว่าปังแล้วไงปังไม่ปังไม่รู้แต่บางสำนักเขียนปังแล้ว
ขอเลขรถนายกปูก็ได้อยู่ต่างประเทศก็เอานะ
แม่เก็บทุกเม็ดไม่ให้ตกเลย
อ้าวมันคือแรงบันดาลใจนะที่มา
มันก็เป็นแรงบันดาลใจแหละวันนี้วันที่27เหลือตั้งหลายวัน
วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ 21 28 29 30 31ไม่หลายวันนะอีกแค่4วันเองท่านผู้ชม
นับวันโอ้โห27 28 29 30 31 1 6วันเราต้องนับไปถึงตอน ลอตเตอรี่ยังไม่หมดอ่ะตอนเที่ยงอ่ะ
เนี่ยคิดไม่ทันหมอ
อะไรฮะ
หมอก็เลยจะบอกโปรโมชั่นมันจะหมดแล้ว
อ๋อเอาก็เมื่อกี้คุยเรื่องหวยอยู่คุณผู้ชมอยู่ๆมาบอกเหลืออีกไม่กี่วัน
อ้าวเขาก็ต้องโยงกันอย่างนี้แหละเห็นไหมไม่เห็นเรานักการเมืองเขาก็โยงคนนั้นไปคนนี้พิชิตไปนายกได้คนนู้นไปคนนั้นได้นับภาษาอะไรกับจาเป่าจะโยงเรื่องหวยมาเรื่องขายของไม่ได้
ป๊าด จ้า
นะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมโปรโมชั่นนะไหนๆก็ไหนๆละ <laughs> โปรโมชั่นนะสินค้าจาเป่าท่านผู้ชมทุกตัวเลยนะนี่ถังเช่าเป่าอันน้ำมันดาวอินคา แชมพูครีมย้อมสบู่ ยาสีฟันกาแฟท่านผู้ชม โปรโมชั่นนะพิเศษถึงวันที่31พฤษภาคมนี้นะเหลือเวลาอีกแค่4วันเท่านั้นในการสั่งซื้อนะคะท่านที่เปิดโทรศัพท์มาเปิดมือถือมาเปิดทีวีมาท่านผู้ชม
อืม
สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ สินค้าจาเป่าตอนนี้มีคนทักเข้ามาในแชทใน Facebook นะ มีโปรไหมคะ
อ่า
ถามคำแรกเลยแปลว่าต้องได้ยินจากคุณพ่อคุณแม่มาแน่นอนเลย
อืม
มีโปรไหมคะแล้วก็สั่งได้เลยไหมคะ ท่านผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะ สินค้าจาเป่า นะสินค้าจาเป่า โปรนานๆมีทีโดยเฉพาะโปรเครื่องสำอาง
อืม
แชมพูนะ แก้คันหนังศีรษะแก้รังแคทำให้ผมงอกออกมา <laughs> ไม่ใช่ทำให้ผมงอกนะทำให้ผมงอกมีไรผม
อืม
ป้องกันผมร่วงนะท่านผู้ชมกับครีมนวดผมท่านผู้ชมบำรุงผมนะ ก็เรียกว่าโปรโมชั่นก็3แถม1ยาสีฟันที่แก้เสียวฟันปวดฟันได้ดียาสีฟันที่ ดับกลิ่นได้ดีมากๆติดว่ายง่ายคือติดอันดับต้นๆเลยท่านผู้ชมเมื่อเทียบกับยาสีฟันทุกตัวนี่อย่าหาว่าโม้
จ้า
โม้จริงๆแต่มันใช้ดีจริงๆแล้วก็เรียกว่าใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ราคาแค่55
อืม
บาท3 โปร3แถม1เหมือนกัน
ค่ะ อืม
ท่านผู้ชมคะใครยังไม่เคยซื้อนะท่านผู้ชมนะลองซื้อไปได้ในกลุ่มเครื่องสำอางส่วนเรื่องกลุ่มยานั้นท่านผู้ชม โอ้ยจะหมดโปรแล้วนะคะสำหรับท่านที่ไม่เคยกิน เอาจริงๆ
อืมค่ะ
จะหมดโปรแล้วนะสำหรับท่านที่ไม่เคยกินลองสัมผัสดูสิคะนี่ ใช้คำว่าสัมผัสลองกินดูสิคะ ใครที่มีโรคก็โทรศัพท์สอบถามได้นะว่าควรจะกินตัวไหนอะไรยังไงนะใครที่ไม่มีโรคภัยกินแค่บำรุงร่างกายเฉยๆก็อาจจะกินแค่บางตัวอย่างเมื่อวานนี้ที่ถามใช่ไหมที่คุณลุงท่านหนึ่งถามมาว่า
ค่ะ
น้ำมันดาวอินคาเด็กๆกินยังไง
อืม
หมอก็บอกเนี่ย1 ช้อนชาก็พอวันละครั้ง เด็กเขากินได้ ถ้าเกิดกินตั้งแต่เด็กนะท่านผู้ชมนี่ไม่ดีคว้าเอง จริงๆ
กินอยู่ไง
เขาคว้าเอง เด็กบางคนนะกินน้ำมันดาวอินคานะท่านผู้ชม กินนะอ้าปากกินเองเลยท่านผู้ชมเขากินกันมาตั้งแต่เด็ก
กินแล้วกินอยู่กินต่อ
และเด็กจะทำให้นิ่งขึ้น
อืม
นะ ทำให้นิ่งขึ้นแล้วก็เด็กฉลาด มี DHA EPA มี โอเมก้า 3 เยอะนะเนี่ยสำหรับหลายๆท่านเลยที่เตรียมตัวต้องบอกนะถ้าเกิดเด็กกินนะ ไม่ ถ้าเด็กกินคนเดียวซื้อแค่ขวดเดียวพอ แต่ถ้าเกิดผู้ใหญ่กินด้วยเพราะจริงๆแล้วกินได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็ก
อืม
และโดยเฉพาะคุณผู้ใหญ่เนี่ยนะ ควรจะทาน บำรุงสมอง ไม่ให้เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ให้ช้าไปกว่าเด็กนะ
อืม เดี๋ยวตามลูกตามหลานไม่ทันนะ
ก็ซื้อไปเถอะโปร3 แถม1ใช่เดี๋ยวจะตามลูกตามหลานไม่ทันนะคะอันนี้ก็แจ้งให้กับทุกท่านทราบนะท่านผู้ชมต้อง เริ่มต้นสัปดาห์มาต้องเชียร์โปรหน่อยนะเพราะว่ามันสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะอันนะท่านผู้ชมและท่านผู้ชมเห็นอะไรไหม คือโปรเก่าก็กำลังจะหมด
ค่ะ
โปรใหม่ก็กำลังจะมา
อืม
นี่เริ่มต้นมาตัดภาพมาที่หมอกับซีมา โปรโมชั่นใหม่ท่านผู้ชมสำหรับท่านที่ นะ
สั่งซื้อสินค้า
สั่งซื้อสินค้า 3,000 บาทขึ้นไป ท่านผู้ชม นี่ เนื่องจากว่าใกล้ นะวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ค่ะ
72 พรรษาของทางรัชกาลที่ 10 นะคะ
อืม
ท่านผู้ชมเราก็ เป็นฝ่ายสนับสนุนนะจริงๆแล้วนะอยากให้ทุกๆท่านได้ใส่เสื้อที่มีตราสัญลักษณ์เพราะว่ายิ่งใกล้วันยิ่งหาซื้อยาก
อืม
ท่านผู้ชม โปรโมชั่นใหม่ <coughs> ที่จะ launch ออกมาวันนี้ ซื้อสินค้า 3,000 บาท
ค่ะ
แถมเสื้อ มีตาปัก1ตัวท่านผู้ชม แถมไปเลยนะแถมเลย เรียกว่าเป็น ปีนี้เราจะได้มาเฉลิมฉลองด้วยกัน นะคะ ท่านผู้ชมนะแล้วก็เดี๋ยวยังไงแล้วนะก็จะมีการประกาศกันให้ทราบกันอีกทีหนึ่งทั้งในส่วนของรายการ ปลดทุกข์เพิ่มสุขเอง
ค่ะ
รายการสุดยอดภูมิปัญญานะและก็ทุกๆรายการนะคะที่จะ นำเสนอให้กับทุกๆท่านต่อไปนะท่านผู้ชมนะเนี่ยเป็น อะไรที่ตอนนี้เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วรออยู่อย่างเดียว
รอเลยฮะ
รอว่าจะเริ่มเมื่อไหร่
อ๋อค่ะ
<laughs> อ้าวท่านผู้ชมอ้าวที่พูดมานี่คือยังไม่เริ่มเหรอ
ยังก็โปรเก่ายังอยู่เลยเล่นโปรอะไรเยอะแยะ
อ้าว ยัง ต้องรอโปรเก่าให้หมดก่อนสินะรอโปรเก่าให้หมดก่อน นะ3 แถม 1ยังไงท่านก็ได้เยอะกว่าแต่ถ้าเกิดบางท่านกำลังทรัพย์น้อย
อืม
ก็จะมีโปรใหม่ขึ้นมาให้นะแต่ก็ต้องรอโปรเก่าหมดก่อนนะท่านผู้ชมนะแค่กำหนดระยะเวลาว่า จะเริ่มต้นกันเมื่อไหร่นะคะนะท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสัปดาห์นะที่เราจะต้องสู้กันต่อไป
อืม
เศรษฐกิจไทยเรานะท่านผู้ชมนะถึงแม้บางคนจะบอกว่าดีก็ตามแต่เศรษฐกิจเราเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงรู้กันอยู่แหละว่ามัน ซบเซา กันพอสมควรนะถ้าเศรษฐกิจเราบูมได้แบบ พายุฝนฟ้าคะนองที่กำลังมา
อืม
มันคงจะดีไม่น้อย
ค่ะเปียกกันซะอืม
ใช่ท่านผู้ชมเขาออกมาเตือนแล้วนะไหนๆก็พูดแล้วนะเตือนเลย28พฤษภาคมนี้วันนี้วันที่27นะ
ค่ะพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้ถึง4มิถุนายนท่านผู้ชมจะมีมรสุมแรงฝนตกหนักนะเจ้าพระยานะคือว่าง่ายๆคือน้ำท่วมนะ
อืม
แต่บางพื้นที่ก็ยังมีแห้งแล้งนะมาดูกันค่ะว่าตรงพื้นที่ไหนบ้าง
อืม ค่ะเริ่มจากพื้นที่เสี่ยงภัยก่อนนะคะสีขาวเหลืองแดงของเรานะคะในส่วนนี้ก็มีพื้นที่สีเหลืองค่ะวันนี้ไม่มีพื้นที่สีแดงนะคะพื้นที่สีเหลืองส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือด้วยตั้งแต่ทางด้านของจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านลำปางตากเชียงใหม่แล้วก็แม่ฮ่องสอนนะคะเว้นลำพูนเอาไว้แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นพื้นที่สีขาวนั่นเองค่ะถัดมานะคะเป็นการพยากรณ์อากาศซึ่งก็เป็นการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 27 6 โมงเช้าวันนี้ถึง 6 โมงเช้าวันพรุ่งนี้ พื้นที่ภาคเหนือวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่พบฝนตกหนักได้ในบางแห่งนะคะ แล้วก็ทางด้านของอุณหภูมิวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ พบได้ที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้อยู่ที่ 37 องศาเซลเซียส เท่ากันกับภาคตะวันออกเลยนะคะสำหรับภาคตะวันออกค่ะฝนฟ้าคะนอง 30% เช่นเดียวกัน พบฝนตกได้ที่นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด พื้นที่ภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้นะคะอุณหภูมิโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 37 องศาเซลเซียส พบฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ทั้งสองภูมิภาค และภาคกลางจะพบฝนตกที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม ภาคใต้ฝั่งอันดามันวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ พบฝนตกได้ที่กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนฝั่งอ่าวไทย ฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ พบฝนตกได้ที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชสำหรับฝั่งอันดามันนะคะคุณผู้ชม เขาบอกว่าตั้งแต่ระนองขึ้นไปจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร โดยเฉพาะจุดที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนพังงาลงมาจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตร เช่นเดียวกัน และฝั่งอันดามัน วันนี้คลื่นสูงประมาณ 1 เมตร จุดที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นก็สูงได้มากกว่า 1 เมตรค่ะก็ขอให้ทุกท่านติดตามรายงานสภาพอากาศกันนะคะ เพื่อที่จะวางแผนในการประกอบกิจการหรือว่าในการท่องเที่ยวต่างๆนั่นเองค่ะ
ค่ะในส่วนของเรื่องที่บอกว่า28ใช่ไหม28 พฤษภาคมวันพรุ่งนี้นะท่านผู้ชมนะที่จะมีฝนฟ้าคะนองจนถึงวันที่ 4 มิถุนายนนะคะเขาก็แจ้งมาว่านะจะมีจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะท่านผู้ชมโดยวิเคราะห์ตามผลตามแบบจำลองพบว่าพายุดีเปรสชันปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลางได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนนะคะพายุไซโคลนลิมานนะท่านผู้ชมนะบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบน คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศบังกลาเทศนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมีฝนฟ้าคะนองขึ้นมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะเขาก็ออกมาบอกว่าก็ไม่ค่อยได้มีผลกระทบกับประเทศไทยเท่าไหร่นักหมายถึงว่า มีบ้างอาจจะโดนแค่ปลายหางนะท่านผู้ชมแต่ยังไม่ได้เข้ามาเต็มที่นะคะ แต่แน่นอนฝนเมืองไทยนะแล้ว คือตกมากหน่อย ประเทศไทยเราก็ท่วมแล้วนะ
ค่ะ
ในบางพื้นที่นะดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังกันไปนะท่านผู้ชมนะคะอ่ะอันนี้คือในส่วนของอุตุนิยมวิทยานะท่านผู้ชมนะโอ้วันนี้จริงๆแล้วมันมีหลากหลายเรื่องนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอะกสทช.นะที่บอกว่าเรื่องบัญชีม้าใช่ไหมนะเรื่องแอปทางรัฐ ท่านผู้ชมพวกมีแต่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราทั้งนั้นเลยนะ
อืม
เอาเรื่องของกสทช.ก่อน ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ได้ยินข่าวได้ฟังข่าวมาเสร็จแล้วก็แบบโห เอ๊ะมันโดนเราเต็มๆเลยนะ
ค่ะ
คือเนื่องจากว่าทางกระทรวงดี
อืม
นะเขาก็ออกมาคือว่าง่ายคือโดนตำหนิติเตียนมาแน่นอนว่าทำไมยังมีพวกมิจฉาชีพอยู่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่นะแล้วก็มีพวกบัญชีม้าอยู่นะทางดีทำอะไรบ้างไหมเมื่อวานนี้พูดตามตรงตอนเย็นหมอก็ยังรับโทรศัพท์มิจฉาชีพอยู่เลยนะใช้เบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ในประเทศท่านผู้ชมโทรศัพท์เข้ามา
ค่ะ อืม อ่า
เขาบอกว่าเนี่ยและอย่างเงี้ยดีทำอะไรอยู่
อืม
ทำอะไรบ้างเธอ ท่านผู้ชม เราก็บอกว่า นั่นสิแล้วดีทำอะไร
อืม
ดีทำอะไรเขาก็เลยน่าจะออกกฎระเบียบตรงนี้ขึ้นมานะท่านผู้ชมนะว่าอ๋อ แบบนี้เราจะต้องหาวิธีในการป้องกันการเปิดบัญชีม้าไหมเพราะทุกครั้งที่เกี่ยวกับ call center มันเกี่ยวข้องกับเรื่องแอปพลิเคชันนะการ mobile banking ทั้งนั้นเลยถูกไหม
ค่ะอืม
ผ่านมือถือทั้งนั้นเลย
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องออกมาตรการในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดบัญชีม้าขึ้นมาได้ ก็เลยน่าจะผุดไอเดียนี้ขึ้นมา ไอเดียนี้คืออะไรนะสิมา
ไอเดียนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นกรณีที่มีการแจ้งเตือนค่ะว่าทาง DE เนี่ยเขาจะบังคับใช้ให้ สมาร์ทโฟนของเรานะคะถ้าเป็นเบอร์มือถือเบอร์ไหนหรือว่าใช้ซิมการ์ดเบอร์ไหนเบอร์นั้นจะต้องเป็นเราที่เป็นเจ้าของซิมและชื่อบัญชีของเราเนี่ยก็จะต้องผูกกับเบอร์นั้นหรือว่าอยู่ในเครื่องนั้นที่มีหมายเลขโทรศัพท์นั้นพูดง่ายๆนะคะเรียกว่าให้ข้อมูลมันตรงกันนั่นเองกรณีที่ข้อมูลไม่ตรงกันเขาบอกว่าทางธนาคารเนี่ยจะมีการแจ้งข้อความผ่านทางโมบายแบงกิ้งว่าข้อมูลโทรศัพท์ไม่ตรงกับข้อมูลเจ้าของบัญชีดังนั้นเนี่ยขอให้ผู้ที่ใช้งานเนี่ยนะคะไปใช้บริการลงทะเบียนที่ศูนย์บริการเพื่ออัปเดตชื่อให้มันตรงกันหากข้อมูลตรงกันแล้วจะเปิดใช้งานโมบายแบงกิ้งได้ตามปกติแต่ถ้าหากว่าข้อมูลไม่ตรงกันและพ้นจากระยะเวลาที่เขากำหนดเนี่ยบัญชีธนาคารในส่วนนี้นะคะก็อาจจะไม่สามารถใช้งานได้แต่ใครที่มันตรงกันอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะคะมันยังคงใช้งานได้ตามปกติค่ะทั้งนี้เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยพบว่าประเทศไทยมีบัญชีโมบายแบงกิ้ง106 ล้านบัญชีแล้วก็มีประมาณ30 ล้านบัญชีชื่อไม่ตรงกับซิม สำหรับมาตรการดังกล่าวก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคมหรือวันนี้เป็นต้นไปโดยมีการตั้งเป้าหมายว่าจะต้องปิดหรือระงับบัญชีม้าเอาไว้ให้ได้ราวๆ1 ล้านบัญชีนะคะนอกจากนี้เนี่ยเขาก็บอกด้วยนะคะว่าในส่วนนี้บัญชีม้าเนี่ยที่มีในระบบก็คาดว่ามีมากถึง1 ล้านบัญชีนี่แหละทางด้านของพลตำรวจเอกณัฐธรกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ด้านกฎหมายและประธานอนุกรรมการการบูรณาการบังคับใช้กฎหมายความผิดทางเทคโนโลยีเปิดเผยว่า จากการที่รัฐบาลมีนโยบายปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ โดยมอบหมายให้สำนักงานกสทช.ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ผูกกับระบบโมบายแบงกิ้งจำนวน 106 ล้านบัญชี โดยระบุว่าชื่อบัญชีต้องตรงกับชื่อที่จดทะเบียนซิม เพื่อสกัดการรับจ้างเปิดบัญชีม้า ซึ่งขั้นตอนนี้จากทางสำนักงานกสทช.ก็จะมีการเร่งดำเนินการ โดยหลักการทำงานในขั้นตรวจสอบนั้น ธนาคารพาณิชย์ และสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน จะเป็นผู้รวบรวมบัญชีม้ามาให้กับทางสำนักงานกสทช.และผู้ให้บริการมือถือที่มีฐานข้อมูลรายชื่อการให้บริการมือถืออยู่แล้ว ในการตรวจสอบว่าตรงกันหรือไม่ มีการกำหนดระยะเวลานะคะว่าตรงนี้จะทำให้แล้วเสร็จใน 120 วัน นับจากวันที่ 27 พฤษภาคม จากนั้นจะทำการส่งข้อมูลให้กับธนาคารพาณิชย์และก็ปปง.เพื่อดำเนินการแจ้งเจ้าของบัญชีที่มีชื่อไม่ตรงกัน ให้ดำเนินการปรับข้อมูลให้มีความถูกต้องภายในระยะเวลาที่กำหนด แต่หากทางธนาคารเนี่ยการดำเนินการของทางธนาคารและปปง.ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าก็ยังต้องมีวิธีการในการระงับการใช้งานต่อไปด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเป็นรายชื่อที่ไม่ถูกต้องค่ะ ทั้งนี้สำนักงานกสทช.ก็แนะนำให้พี่น้องประชาชน ตรวจสอบโมบายแบงกิ้งที่มีการผูกเอาไว้กับบัญชีธนาคาร ว่าจะต้องเป็นบุคคลเดียวกัน ซึ่งเป็นมาตรฐานเพื่อสกัดกั้นซิมผีบัญชีม้าในระบบการโอนเงินออนไลน์ วันนี้ค่ะ 27 พฤษภาคม 2567 หน่วยงานหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็จะเริ่มทำการตรวจสอบแล้วก็คัดกรองเบอร์ค่ะ
หมายความว่าอะไรนะ หมายความว่า <coughs> ท่านที่มีสมุดบัญชีอยู่อย่างเช่น หมอมีสมุดบัญชีชื่อหมอ เบอร์มือถือที่ไปเปิดเนี่ย มันก็ต้องเป็นชื่อเรา
ถูกค่ะ
ใช่ไหมถึงจะใช้ต่อไปถึงจะใช้ mobile banking ได้
Mobile Banking
หรือแอปทางธนาคารได้ สำหรับท่านที่ไม่มีแอปทางธนาคารนะ ไม่ต้องเป็นเรื่องที่กังวลสำหรับท่านเลย นะแต่ว่าก็ต้องเอาไว้คอยบอกลูกบอกหลานเวลาเขาโอนเงินให้เราอะนะ
บางทีลูกหลาน
เราใช้ระบบสั่งอะ
ใช่
ระบบสั่งแม่อยากได้ <laughs> โอนตังให้แม่หน่อยหมายถึงว่าโอนจ่ายเขาอะให้แม่หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมนะ
อืม
แต่ถ้ากรณีที่ท่านเป็นผู้สูงวัยที่โอ๊ยฉันบริหารจัดการเงินของฉันเอง
ค่ะ อืม
โอ๊ยเรื่อง mobile banking สบายมากสำหรับฉันเดี๋ยวนี้ F ไวโอนไว นะอ่ะถูกไหม F ไวโอนไว
ค่ะถ้า
เห็นเด็กเด็ก
F
F ฉันก็ F กับเขาบ้างเริ่มต้นนะ F ไม่ทันเขาหรอกไปมา F โอ้ยคล่อง
เออ ถ้า F ไม่ทันมันจะไม่ได้โอนไงถ้า F ไวโอนไว
แล้วบาง คนหนักกว่านั้นบางคนผู้สูงวัยนะเด็กสมัยนี้หนักกว่านั้น
ค่ะ ทำไมฮะ
เปิดไลฟ์สด สั่งของกับเขา
อืม
นะท่านผู้ชมนะถ้าท่านเป็นผู้สูงวัยที่ เขาเรียกว่าตามยุคตามสมัย
อืม
นะท่านผู้ชมอย่างแรกก่อน ท่านต้องไปเช็คก่อนว่าในมือถือของท่านน่ะ ใช้ชื่อท่านหรือเปล่า ถ้าลูกเป็นคนเปิดให้เปิดซิมให้เนี่ย ท่านจะต้อง ไปเปลี่ยนชื่อ
อืม
ว่าง่ายๆคือไปเปลี่ยนชื่อ เจ้าของซิมถูกไหม
อืม
เพราะถ้าสมมุติว่าจะให้ไปทำเรื่องที่ธนาคารใหม่ไปเปิดซิมใหม่
อืม
ไปทำเรื่องที่ธนาคารใหม่ โอ้มันเรื่องยุ่งยากนะ
เหมือนจะมีค่าบริการ300หรือไงเนี่ยแหละ
เหรอ
ค่ะก็ล่าสุดที่ซิมาบอกว่าพาน้าไปธุระเนี่ยค่ะ ไปเปลี่ยนซิมจากชื่อคุณตาเป็นชื่อน้า
ไม่ได้ไหม
เอ้าไม่รู้รวยเลยนะ
ท่านผู้ชมแต่ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะกสทช.คะ
เอากสทชเขาไม่รู้ไงนี่มันเครือข่าย
กสทช.ควรจะรู้ค่ะเพราะกสทช.เป็นคนสั่งค่ะ นะ
อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
คุณควรจะไปติดตามนะคะว่าอยู่ดีๆคุณมาให้เราเสียเงินเพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยเพื่ออะไรอยู่ดีๆให้เสียเงิน 300อย่างนี้ท่านผู้ชมหมอต่อแอปพลิเคชันมือถืออยู่
อ่า อ่า ค่าโอนย้าย ค่ะ
แอปพลิเคชันธนาคารอยู่แต่เป็นชื่อด็อกเตอร์อย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าทั้งบ้าน
หมอต้องไปเสียตังค์300เพื่อเปลี่ยนชื่อจากด็อกเตอร์เป็นหมอ
ใช่
เพื่ออะไร
เป็นการ โอนไงโอนไง
เพื่ออะไร
300หรือ200นี่แหละเดี๋ยวไปถามให้อีกทีนึงนะฮะ
จะ200หรือ300ก็คือเสียตังค์อ่ะ
ไม่ต้องดูว่าเขาเปิดช่องให้เราหรือเปล่ากสทชเขาบอกให้เราไปเปลี่ยนเนี่ยเขาจะเปิดให้เราใช้บริการฟรีไหมถ้าเก็บ
เขาเริ่มตั้งแต่วันนี้นะท่านผู้ชม
อีกนี่คือรวยมากเลยนะ เพราะว่าคนกี่คนนะกี่ล้านคนนะต้องไปเปลี่ยนอ่ะ
ไม่เราต้อง report
อ่า
เราคือกสทช.ตัวกสทช.เองอาจจะไม่รู้เพราะเป็นการบริหารจัดการของแต่ละเครือข่ายถูกไหม
อ่าค่ะ
แต่จริงๆแล้วเราต้อง report ไว้ที่กสทช.ว่าการเปลี่ยนชื่อควรจะเป็น service การบริการของทางเครือข่ายเพราะเป็นคำสั่งของกสทช.
อ่ะต้องไปดูมาเดี๋ยวไปตามมาให้ตรงนี้เป็นผลกระทบวงกว้าง
ผลกระทบเลยท่านผู้ชมเอาอยู่ดีๆอ่ะแค่เดินทางไปเปลี่ยนชื่อมันก็เสียตังค์แล้ว
ใช่ค่ะ
ยุ่งยากสร้างความลำบากแล้วเชื่อว่าในสื่อโซเชียลเนี่ยท่านผู้ชมเขาจะต้องออกมาแบบโอ้โหกลนด่า
อ่า
กันหนักหน่วงแล้วไปถึงยังต้องเสียตังค์อีกอ่ะ ไปถึงยังต้องเสียตังค์อีกไม่ยิ่งด่ากว่าเดิมเหรอ
ถ้าไปที่ศูนย์บริการซิมเนี่ยเขามีเหมือนมีค่าบริการแต่ ถ้าไปเปลี่ยนที่เอ้ยก็ไม่ได้อีกอะเนาะเพราะว่ามันเป็นชื่อบัญชีมันก็ต้องเป็นของเราใช่ไหมมันก็ต้องเปลี่ยนที่ซิมเออ
แล้วถามนิดนึง ไอ้ call center เนี่ย มันนำหน้าเราไปไกลแล้วยิ่งกว่า ดีไม่ดีนะรู้เปล่าเดี๋ยวนี้บัญชีม้าขายทั้งซิมทั้งไอ้นี่เลยนะทั้งซิมทั้ง
ข้อมูลนะ
ไอ้ เลขบัญชีแล้วนะเวลาเขาขายมาเป็นแพ็กเกจ
ตามเขาไม่ทันน่ะ
ท่านตามทันหรือเปล่าแล้วท่านมาให้ประชาชนน่ะมานั่งเสียตังค์หาเงินเข้า ไอ้ธนาคารพาณิชย์อีกแล้วเดี๋ยวตีตายเลย
ไม่ได้เข้าธนาคารพาณิชย์หรอกถ้าเข้าเนี่ยจะเข้า ไอ้ระบบมือถือเพราะว่ามันต้องไปเปลี่ยนชื่อซิมไงต้องไปเปลี่ยนที่ระบบมือถือ
ก็เงินเข้าใครอ่ะ
ก็เข้าคลังอยู่ดีแหละแต่ว่ามันก็ได้ที่คนที่ศูนย์บริการมือถือก่อนไง ถูกไหม
ไม่รู้ว่าเงินเข้าใครแต่หมอเชื่อว่ามันเป็นการ
อ่ะ
แก้ไขของแต่ละธนาคารแต่ละศูนย์บริการเองของเครือข่ายใครเครือข่ายมันเพราะเชื่อสิว่าแต่ละที่ค่าบริการไม่เท่ากัน
ไม่แน่ใจนะฮะ
บางที่ดีไม่ดีฟรีท่านผู้ชม
อืมก็ดีไป
นะ ดังนั้นเนี่ย ต้องบอกเลยนะว่า แหมการเปลี่ยนแปลงท่านผู้ชมโอเคแหละแต่อย่าให้พยายามให้ทาง ผู้ใช้บริการต้องเสียค่าใช้จ่าย
อืม
การเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มจะยิ่งทำให้แทนที่จะเป็นผลดีกลับกลายเป็นโดนด่า
อืม
นะและทุกวันนี้นะเงินทองก็หายาก
ใช่
นะท่านจะให้เขามานั่งเสียค่าบริการเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ถ้าเกิดเขามีตังค์เขาไม่มาขายหรอกซิมไม่มาขายหรอกสมุดบัญชีอะเอางี้ก่อน ถูกไหม นั่นบางคนขาย 1,500 เองอะ
อืม
เขามีแค่นั้นอะเวลาติดคุกมาช่างหัวมันอะท่านผู้ชมคิดดูแล้วกัน ขายทั้งซิมขายทั้งสมุดบัญชีอะท่านผู้ชม ในขณะเดียวกัน ถามว่าไอ้ที่ทำไปอะที่จะให้ประชาชนเสียตังค์เยอะแยะมากมายสมมุตินะมี10 ล้านเบอร์
ค่ะ
<coughs> เปลี่ยนชื่อ ได้ตังค์เท่าไหร่อะ 2,000 ล้านนะ
อืม
เงินเข้าใครอ่ะ เงินเข้าใคร คำถามก่อน ท่านผู้ชม และแก้ไขปัญหาได้ไหม แต่ก็ไม่ใช่ว่าการที่ท่านทำจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ อยากทำก็ทำ แต่ต้องไม่เดือดร้อนประชาชน
อืม
นะคะเอาละค่ะแหมท่านผู้ชมเช้านี้มานะ ก็
ก็ถือว่าดี
ฟาดงวงฟาดงานิดนึง
ให้ข้อมูลมันตรงกันแต่อย่างที่คุณหมอบอกตอนนี้เดี๋ยวคนนี้เขาไม่ได้ซื้อกันแค่บัญชีม้าละเขาซื้อครบชุด
นะ เขาขายพร้อมซิมค่ะ
เออ
เขายกแพ็กเกจค่ะ
ก็
นะฮะ
เอาใครมานั่งอะเจ้ากระทรวงคิดไม่ทันคนเป็นบัญชีม้าหรอก
นะ
อายุเยอะแล้วมันก็มีส่วนแหละบางทีตามเทคโนโลยีก็ตามไม่ทันแล้ว
<coughs> มา เนี่ยอย่าให้เขาพูดแบบนี้อย่าให้เด็กพูดแบบนี้เสียหาย เจ็บแทนเข้าใจไหม <laughs> นะเอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้า อะไรนะ เราจะได้ตังค์แล้วหรอเงิน 10,000 นะแต่เขาบอกว่าเขาเพิ่งเริ่มนะเปิดนะท่านผู้ชมการสอนนะเปิดวิธีการลงทะเบียนเพื่อรับเงิน
ค่ะ
10,000 บาท
อืม
โอ้ยไอ้เรื่องนี้เราควรจะรู้นะท่านผู้ชมโดยเฉพาะถ้าเกิดท่านผู้ชมได้รับเงิน 10,000 ดิจิตอลนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าค่ะ